แจ้งความไปแล้วในส่วนของผมที่ไปบิดเบือนเอาว่าผมไปจับไปอะไรมาเนี่ย ไป4 รายแล้ว
และจะมีการเชิญตัวศิลปินมาสอบ
ไม่มีความจำเป็นนะ ไม่มีความจำเป็นยังไม่มีเหตุนะฮะยังไม่มีความจำเป็น
ที่จับกุม4 รายนี้เป็นเคสไหน
ไม่ยังไม่ได้จับฮะผมร้องทุกข์นะก็ไปเอาข่าวบิดเบือนว่าผมไปจับคนนู้นคนนี้มาไงมาลงเฟซอ่ะ
ร้องทุกข์4 ราย
นะผมแจ้งความ4 ราย
ในความผิดฐานครับ
ดูหมิ่นผมหมิ่นประมาทให้ผมเสียหายนะครับ
ท่านคะเห็นมีหลายพื้นที่ได้มีการเอาสีไปพ่นข้อความประเทศกูมีอย่างเงี้ยค่ะเรามีการตรวจสอบไหมคะเพราะเห็นมีภาพหลุดมาหลายจุด
อะไรนะฮะ
ไอ้ข้อความสีสเปรย์พ่นข้อความประเทศกูมีอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องพรบสาธารณสุขใช่ไหม พรบรักษาความสะอาดเนี่ยก็ให้เขาไปว่า ไอ้พวกพ่นอะไรพวกนั้นนะ
ที่บอกว่าท่านยอมถอยนี่คือไม่ได้ถอยไหมเรื่อง
ไม่ผมไม่ถอยเลยผมไม่ได้สั่งให้ทำอะไรเลยผมบอกให้ไปตรวจสอบให้ตำรวจไปตรวจสอบ ยังไม่ได้กระเทือนสิทธิ์ใครเลย นะฮะแล้วก็ข่าวก็ไปเต้ากันเองว่าผมสั่งจับสั่งให้เรียกมาสอบอะไรพวกนี้ซึ่งทางสืบสวนมันไม่มีความจำเป็น นะครับนะแล้วก็มาบอกว่าข่าวบอกว่าผมถอย ผมก็ทำงานของผมไปตามระเบียบกฎหมายนะฮะ ไม่มีคำว่าถอยอะไรแล้วครับ นะครับถ้าผิดก็ว่าไปตามกระบินบ้านกระบินเมือง
แต่อยากจะปรามอะไรไม่ให้มีการเพิ่มเติมอะไรขึ้นมา
อ๋อไม่มีฮะคุณปฏิบัติไปก็อยู่ภายใต้ของกรอบกฎหมายและระเบียบแล้วกัน
แล้วก็ยืนยันว่าแชร์ได้ดูได้
ยืนยันครับยืนยันนะยืนยันนะยืนยันยืนยัน
ได้ร้องได้
ยืนยันนะฮะ